สำหรับใครค่ะที่ติดตามเรื่องราวของการดำเนินงานของธนาคารนะคะ แน่นอนว่าพยายามที่จะเสิร์ฟบริการที่ตรงใจลูกค้าให้มากที่สุดนะคะ เรามีการทำสำรวจในงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ตลอด 7 ครั้งที่ผ่านมานะคะ โดยล่าสุดค่ะทางด้านของธนาคารออมสินนะคะ ครองตำแหน่งแชมป์ Best Retail Bank of the Year 2021 ค่ะ วารสารการเงินธนาคารร่วมกับสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตทำการสำรวจความคิดเห็นผู้เข้าชมงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ทั้งในกรุงเทพและภูมิภาครวม 7 งาน ซึ่งผลปรากฏว่าธนาคารออมสินเป็นธนาคารที่ผู้เข้าชมงานชื่นชอบ และตัดสินใจเลือกใช้บริการมากที่สุดค่ะ โดยให้เหตุผลนะคะว่าเป็นสถาบันการเงินที่มีความมั่นคงน่าเชื่อถือ จึงมีความมั่นใจในการเลือกใช้บริการส่งผลทำให้ธนาคารออมสินได้ครองตำแหน่งธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยแห่งปี 2564 Best Retail Bank of the Year 2021 เป็นปีที่ 6 แล้วค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ธนาคารยังมีความยอดเยี่ยมในด้านการบริการแห่งปี 2564 นะคะ ที่มีผู้เข้าชมงานให้ความพึงพอใจและตัดสินใจใช้บริการในแต่ละด้าน โดยธนาคารที่มีบริการยอดเยี่ยมในด้านเงินฝากได้แก่ธนาคารออมสินธนาคารที่มีบริการยอดเยี่ยมด้านสินเชื่อบ้านได้แก่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ ธนาคารที่มีบริการยอดเยี่ยมด้านสินเชื่อ SME ได้แก่ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารที่มีบริการยอดเยี่ยมด้านสินเชื่อบุคคลและบัตรเครดิตได้แก่ธนาคารไทยพาณิชย์ และบริษัทที่มีบริการยอดเยี่ยมด้านประกันชีวิตได้แก่บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนค่ะ
ก็ถือว่าเป็นรางวัลแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกสถาบันการเงินนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันในการมอบโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้านะครับ